เรื่องปลาอยู่ไหน
โยสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในรายการ มายเชฟ นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปหา
พาไปหาปลางมหอยครับผม
ไปแบบว่าไปโจรภัยอะเนาะ
ได้แล้ว
ตอนนี้เราได้ครับยานพาหนะที่เราจะเอาไป <laughs> ดู โคตรเท่ โอเคแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปรับเพื่อนเว้ยเพื่อนมันแบบไม่มีรถมาก็ต้องไปรับเพื่อนไงเพื่อนกัน
โย เอ้ยมีแก้วกินน้ำนะ คนละแก้วเลย
ไม่ทิ้งกันนะครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศในการเดินทางให้ดูครับแล้วไปเจอกัน
ไม่ได้
ปีนปีน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะ ให้มันมาขึ้นรถเลยแล้วกัน
อย่าถอยอย่าถอย
กูมารับมึงแล้ว
มันจะ นั่นแหละครับ เดี๋ยวฉีดน้ำใส่หน้าเลย
จะขอไปเจอกับภาพในบ้านก่อน
โอเคครับเราจะออกเดินทางไปกันแล้วนะครับผมไม่รอเลยครับผม
ให้เชื้อเพิ่ม นี่ไงล่ะธรรมดาที่ไหนเราช่องมายทีมอ่ะ ไม่ธรรมดา โอเคเราไปเจอกันที่สถานที่เราเลย ไป let's go
โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะไปเตรียมไม้ไผ่นะครับผมแล้วก็ ไปเก็บมะม่วงเอาไว้ไปนั่งกินกันนะครับผม แดดเริ่มออกแล้วนะตอนนี้ก็สายแล้ว ก็ต้องเอาไม้ไผ่ไปกางแบบว่าหากางตรงกางเต็นท์อะไรเงี้ยไม่ใช่กางเต็นท์เลยทำหลังคามุงไว้คุมนะครับ เฮ้ยมันจะ
โอ้ย
ปีนไอ้ลูกใหญ่อยู่นะ
มีดมา
ตกครับนี่แหละยำมะม่วง
เอามีดตัดเลยเหรอ
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ให้กูขึ้นให้ไหม
ในน้ำมีหญ้า ดีๆแล้วกัน
ถ่ายเลยก็ดีนะ
ถ่ายอยู่ถ่ายแต่ใบสับปะรด
ไม่เป็นไรเรียกปลาเฉย
ใช่
กูจะบอกว่าคนขึ้นมาลำบากเลย
ไม่นิ่มหรอ
มดเต็มต้นเลย
เอาดิ สองลูกเลยเด็ดจริงไว้
เฮ้ยรับด้ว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 ย
มาทางนี้โยนมา
เร็ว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 มดเต็มต้นเลยเร็วเร็วเร็ว
พอเอาอีกลูกนึงลูกนึงลูกนึง
ทำไมเราไม่หาอะไรมาใส่วะ
โอ้
ลูกนึงลูกนึงลูกนึง
โอ้ยบุยเหี้ย มดเต็มต้นเลยโอ้
เออนั่นแหละมาทางนี้ทางนี้ทางนี้อีกลูกนึงลูกนึง
โอ้ แต่ โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้ลูกใหญ่ว่ะเจ๊
โอ้โอ้โอ้มดกัดเอว ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวให้เชษกับเอฟไปร้องในนะครับผมตอนนี้เราก็ เอารถต๊อกแต๊กเราเนี่ยมาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันเลยนะครับแล้วก็ไปเจอกับเอฟแล้วก็เชษนะครับผมข้างในครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลย ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะเข้าไปข้างใน เรามีมอไซค์นำมอไซค์ดิฟไปแล้ว สภาพทางมันก็จะเละๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าบรรยากาศดีนะ เอาทิ้งฝาทำไม มันทิ้งฝากระติกไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กว่าจะถึงได้นี่คือแบบ
อุปสรรค
ตากต่ำมาก
ติดลมครับ
แม่นึกว่าจะไม่ได้มานั่งปิกนิกกันซะแล้วไปเดี๋ยวจะขนของลงเลย โอเคครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงที่จะไป
พอดีไหมแก้วพอดีไหม
ล่าอาหารกันละ โอเคเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูครับ
หกแก้วอ่ะ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่จะไปล่าอาหารกันละ
หกแก้ว
เราจะไปหว่านแหกันนะครับนี่คือ
นี่ดูปลาโดดออกมาจากสระแบบฝาย
เห็นไหม
ตัวคนเล็กอ่ะ
โอ้ไม่เห็นเลย
ปลาเราไปป่ะ
ไปตัวแรกเราได้ละตัวติ๊ดดิ้ง ไม่รู้ว่า
พวกนู้นจะไปงมหอยกันนะ
ไปเดี๋ยวเราไปวานแผนกัน
เป็นที่พวกนู้นจะไว้งมหอยด้วยนะครับฝั่งนู้น
โอเคตอนนี้เราก็ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน
เรามาดูกันว่าจะได้ไหม
เฮ้ยต้องได้สิครับเรา ปากท้องนี่มีเยอะนะครับพี่ภู
เราต้องเอาสัก <coughs> 2 ตัวพอ
โอ้ย
เพื่อพอเราเอาเยอะเอามาก มันก็ไม่ได้พอเราเอาน้อยมันเริ่มได้มาเรื่อยๆไงครับ
อ๋อ
เป็นสูตรมั่วตัว
เฮ้ยคุณพร้อมงมหอยปะ
พร้อมครับพร้อมโดดน้ำเลยครับตอนนี้กำลังร้อนๆเลยอยากดูอะไรเปล่าฮะ
เดี๋ยวนะนั่งทางนู้นน่ะไปนู่น เนี่ย ฝั่งมันเนี่ยเอาไปทางนู้น
ทำไรอ่ะ
โอ้ย ตะกล้องจะล้มไอ้เหี้ย
ไหนวะ
มึงไปมันจะบ่าไม่ได้ป่าเนี่ยมันจะขึ้นให้กูไว้เพื่อน
พี่ภู
อุ้ย
โอ้ยบานกว่านี้
พี่ภูทำไมพี่หวานลงตอล่ะพี่ อุ้ยหอยเยอะมากเลยอ่ะ
นี่หอยเชอรี่เอาหอยเชอรี่ด้วยดีกว่า
เฮ้ย มีจะเอาปูไหมอ่ะ
เอา หมดเลยเต็มมานี่เต็มมานี่ เต็มมานี่นี่เดินมานี่เดินขึ้นมา
มันน่าสงสารนะกล้ามเกิมมันก็ไม่มี
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กบ้านนอกเด็กบ้านนอกแล้วไงพี่ผมเด็กบ้านนอก
หอยเชอรี่มีหอยจุ๊บมี โอ้ย วัดให้หนิงถ่าย
ฮะ อุ้ยอะไรเปียกขนาดนี้
เออ
ไปเลยเฮ้ย
เนี่ยเขาก็งมกันอยู่เนี่ย
น้ำมันเข้าอ่ะ
ได้ปะ
เชี่ยออกแล้วมั้ง
อ้าวตรงตอนะ
เออ
ตอแต่พระเจ้าสายฟ้า
ตัวใหญ่ด้วย
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยงมตอกระดาษ
เขามันเป็นงานวะ
ตัวใหญ่ด้วยไอ้เชี่ยไม่ได้กดติ้นแห
ไอ้นี่ก็ดอกจังเลยโอ้โห
น่าจะเป็นปลาช่อน
ไม่บอกเลยว่ามีหิน
ใหญ่ เชี่ยหลุดแล้วออกตีนแหนั่นแหละ
ทำไมมันดีจังวะไอ้เหี้ย เอา
เชี่ยเด้ยเสียดายออกตีนแห
โอเคแล้วแบบ มึง ก็ส่งไปแล้วมันตอบ
อะไรส่งมา โอ้โห เอาแหเอาอย่างเงี้ย
อะไรอะแหติดอะไรอะ
ดูแหขาด
โอ้ แหคุณกากมากเลยนะ
ไอ้เต้มันด่าแหยายอ่ะ
อันนี้แหนี้เป็นแหที่มันดึงออก
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะอยู่ในช่วงคลาสเรียนการพันแหการหว่านแหเนี่ยนะก็ผมไม่รู้ว่ามีวิธีขั้นตอนอะไรบ้างตอนนี้ผมกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมต้องกลับไง
ยาวไปป่าวะว่าแหสูงไว้ป่าวะ
คุณดูตัวผมด้วย
สั้นไปก็กลัวไม่แตกอีก อ่ะ
โอเคครับ
แบบเมื่อกี้เลยแบบเมื่อกี้เลย
เอาขึ้นเนี่ยเหรอ
เออจับเอานี้ข้างจับก่อนแล้วก็คล้องมาจับถือไว้โอ้
ไอ้หนึ่ง
มึงก็เกินไปฮะ
ไอ้เฮียก็
จับข้างขวาดิจับข้างขวาไว้จับข้างขวา
จับข้างขวาชึบ
เออแล้วก็เอานี้พาดขึ้นไหล่ไว้
เนี่ย
เออ
อ่าฮะ
แล้วก็นับ จับตาเงี้ย จับตาขึ้นมาเออ
จับตาปึ๊บ
จับด้านในดิจับด้านใน
เดี๋ยวนะจับด้านในอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเออเอานิ้วเข้าไปจับเงี้ย
อ๋อ
แต่จับต่ำๆหน่อยก็ได้มันจะได้แบบอันนี้เดี๋ยวไปอันนี้ปลาก่อน
เอาแป้งมา ให้มันเหลือหน่อยนึงน้ำอ่ะ
เอาตรงไหนดีวะทุกคน
เดินอีกหน่อยเดินอีกหน่อยมันจะติดฝั่งเกิน
เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามันผุดตรงไหนหรือเปล่า
ถ้ารอผุดนะบอกเลยตอนเนี้ยมันจะไม่มีปลาผุดเลยเว้ย ตอนนี้สุ่มได้อย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่ผุดเลย
ใช่เหรองั้นผมใส่เลยแล้วกันนะโอเคทุกคนดูให้ดีนะเว้ย ว่าเด็กใหม่อ่ะ จะว่า
<laughs> กูว่าโยนตุ๊บแน่ๆ เฮ้ย สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็จะมาช่วงขั้นรายการระหว่างรอหว่านปลานะครับผมเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณเชษนะครับผมว่าคุณเชษมีความรู้สึกไงบ้างนะครับผม
ก็ตอนนี้ผมว่ารู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะครับเหมือนจะมีอากาศที่มันร้อนเกินไป
โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะสัมภาษณ์คุณเชษนะครับ
ก็แบบว่าผมรู้สึกว่าอากาศที่ประเทศไทยเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้อากาศร้อนมากเลยครับ
มันมีความร้อนชื้น
มันร้อนมากเลยครับตอนนี้
และบางครั้งผมก็เริ่ม
ใช่ครับผมใช่ครับแล้วก็มันแบบว่ามันก็แบบ
ทนไม่ไหว กับไอ้เหี้ย จะแกล้งเขาแบบทำสะดุดแล้วก็อันนี้ ล้ม
มันต้องแบบว่า เอาหอยออกก่อนไหมเดี๋ยวแม่งเสียหอยวะ
เออนั่นแหละเอาหอยออกก่อน
ใช่ตอนนี้มึงเป็นความหวังของบ้านแล้วกูรอเนี่ยมึงได้ปลาเดี๋ยวกูลงไป
มึงต้องเรียกกูว่าเซียนอ่ะ
อ่ะเซียนนะเซียน
เฮ้ เซียนภูอ่ะ
เอาวางก่อนเดี๋ยวจะเอากระแป๋งไปให้เอง
นี่ถ้ามึงหว่านได้ปุ๊บกูรีบวิ่งเอากระแป๋งลงไปให้เลยนะเว้ยเนี่ยมาแล้วกูอุ้มรอแล้ว
นั่นแหละเอาหวานแล้ว
อะไร
คุณลงไปเอาไว้ให้เขา
มึงกระซิบอะไรกัน
กระซิบอะไรกูบอกว่าถ้ามึงได้เดี๋ยวกูลงไปอันนี้เลย
เออเนี่ยบอกตัวเขาเปียกแล้วตัวผมยังไม่เปียกเลยข้างบนอ่ะ
หนึ่งเอาไอ้เคสลงมาด้วย
เฮ้ยไม่เอา เป็นไง
ทำไม
ทำไม่ได้ก็เอาใหม่นะ
ติดปะ
ทำไมเนี่ยกูระแวงพวกมึงแล้วเนี่ย
อะไรวะ
มันระแวงอะไรวะ
จะลงไปให้จะลงไปเอาปลา
จะลงไปเอาปลาให้มึงระแวงกูทำไม
กูแบบยังไงยังไง
เขาบอกว่ายังไงจะได้ไหม
กูระแวงพวกมึง
เมื่อกี้สองครั้งฟุกยังได้สองครั้งติดเลย
เป็นคนวิตกจริตไปแล้วอ่ะ
โลกของคลาสสิกอ่ะ
เอากูกลับแบบนี้ เขามีคนมาวางอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
เรียกว่าแห่เหรอหรือว่าอะไรวะ
ไม่ขายเขาดักขาย <laughs> มึงนี่ชั่วจริงเลย
โอเคหนึ่งไป
เลือกปลาอยู่ไหน
เอา
ไอ้เหี้ยเกลี้ยงเลย
ไปอยู่ในนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้
อย่ามาแก้กูอยู่นู่น
แกงเหี้ยเลยอันนั้นมีแต่หอย
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย7 ตัว ไอ้เหี้ย พี่บัวกับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
ดูสีหน้ามันด้วยนะ
แล้วเวลาเดี๋ยวเวลาที่ตกมา กี่ชั่วโมงเนี่ย ไอ้เหี้ยร่วงหมดเลย
เฮ้ยภูไม่เที่ยง เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
พี่บัวไม่เป็นไรเหี้ยอะไรกูนำกูคนเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไปเลย
ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่
โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เปลี่ยนคนถือเปลี่ยนคนถือ
ไอ้เต้ก็อีกคนแล้วปล่อยปลา ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงก็ขยันปล่อยปลานะ
น้ำเยอะไปหน่อย
สงสารปลามั้งเนี่ย
เฉลย
หอยไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ดูจากสีหน้าเขาแล้วแบบเขาตึงเครียดมาก
เอาหอยไว้ตรงนี้ แล้วก็ เหลือปลาบูตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
แล้วเหลือปลาบูตัวหนึ่งบู เหลือปลาบูตัวหนึ่งทำอะไรได้
กูไม่รู้
เออ ให้พี่เขามาดูหอย
เออ มึงหาเอาหอยไปย่างก็ได้
ดูแล้วหอยจะทำอะไรพี่ตัวมันไม่ค่อยใหญ่เลย เฮ้ยเบาพิงเบาพิงเบาพิง
เอาหอยไปต้มมา
ติดเลยก็ติด
คงจะต้องต้มหอยแล้วล่ะ โอ้ หิวแล้ว
หิวแล้วแหละมึงทำรถทำไม
บอกให้ กดเบาก็จบใช่ไหมเพื่อนเอฟ
ผิดหวังไหมผิดหวังไหม
ผิดหวังดิ
วางนี่ไอ้สัส
อย่าไปเอาอะไรกันมากเลยพวกเนี้ย
เออ
เฮ้ยโอ้โห
ไม่มันจะไม่มีคลิปกินไง มีแค่หอยน่ะ
กินยำมะม่วงใส่หอยไง
เอ้า
ปลาบูมันขายออกมาดิ
กูว่าแล้วมึงต้องแกล้งกู กูว่าแล้วมึงต้องแกล้งกู
ไอ้เหี้ยใครแม่งจะทำงั้นวะ
ปลาเอ้า สวัสดีครับเซียนภูตอนนี้คุณก็อยู่ในขั้นตอนการทำอะไรเหรอครับ
กำลังครัวปลาครับ
ผมอยากจะถามสักหน่อยครับว่าคนไปเรียนการแบบนี้มันจากใครครับหรือว่าฝึกเอาเอง
พ่อแม่ครับสอนมา
อ๋อคุณเป็นคนที่แบบว่า มีความชำนาญในการ ออกหากินมากเลยดังนั้นเนี่ยผมขอฝาก
พอ
ฝังชีวิตไว้กับคุณนะครับ
ไม่หาไม่ชำนาญหรอกพอหากินได้ครับ
ดูไม่หล่อแต่ว่าหากินหมานใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ครับวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับ ผู้ชมไหมครับว่า อย่างเช่นความรู้สึกของคุณตอนนี้ครับคุณรู้สึกเฟลหรือเปล่าหรือว่ารู้สึก
เฟลตอนทำปลาร่วงนะครับ
ไอ้ทำปลาล่วง
ปล่อยปลาครับ
คุณได้วางแผนหรือยังว่าคุณอ่ะ มีเมนูอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า
ผมอยากจะทำหอยหม่าล่าแต่ว่าเราไม่
หอยต้มแล้วเราต้องทำอะไรต่อครับเราก็จะต้มแล้วก็จะเอาอะไรจิ้มกินครับเราจะมิกินกับปลาทอดครับเอาหอยให้ปลากินครับแล้วเราจะผ่าท้องมาเดี๋ยวนะแล้วเราจะเอาอะไรเพื่อมาเพิ่มรสชาติครับอย่างเช่นน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยอ๋อจะไปยากอะไรเราจะใช้อะไรในการทำครับเราจะมีมูลงัวอยู่แถวนี้
เอาน้ำจิ้มที่มันสามารถกินและถูกสุขอนามัยครับ
อ๋อก็จะมีพวก เออ
เหี้ยพี่ภูแม่งได้ว่ะ
ไอ้ผงหมักนะมึงปักหมักปลามึงทอดเร็วจังวะ
โอ้กูหมักเกือบ3 นาทีแล้วเนี่ย
<laughs> นานโขเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย น้ำมูกน้ำมันกระเด็นหมดแล้ว
อ้าวไอ้
แล้วทอดหอยไหมเนี่ย
หอยไม่ทอด
น้ำมูกน้ำมันกระดงกระเด็นแล้วเหรอ แล้วกระทงกระทะมันเป็นยังไงบ้างฮะ
พระกู มันดงมันดำหมดแล้วเนี่ยเพื่อน
อ๋อทำไมเราต้องคำทรงคำสร้อยกันด้วยนะ
ก็ไม่ลงไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ๋อแล้วเราไม่ใช้ทับพงทับพี
ทำไมมึงต้องพูดไม่ลงไม่รู้คำชงคำช่างอะไรมึงนี่นะ
แต่ว่ามันลงมันหลุมนี่มันเริ่มมาแรงมาลางแล้วเนี่ย
มันลงมันแรงมากมงมากๆเลยเหรอ
เนี่ย
แล้วใครทอดอะไรวะข้างในนะเดี๋ยวไฟก็ลุกหรอก
ไม่รู้มันปล่อย
ปลาเหลือ3 ตัว
อ่ะครับ
มาเด้อกินข้าว
ไหนข้าว
ไม่มีข้าวมีแต่กลับ
มาเด้อกินกับเด้อ
เอาละไหนคุณภูลองสักตัวสิครับ
ร้อนไหม เออฮ้อน
จิ้มน้ำพริกด้วยนะ รสชาติมันไม่ค่อยถึง
เอา
รสชาติมัน
เออ <laughs> ร้อนร้อนร้อน
ก็หอยต้ม แค่ไม่กินข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ก็ดูรายละเอียดเยอะ
อะไรนะครับ ก็หอยต้ม แต่มันจะแซงกลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่
กินแบบเพียวๆนะครับ เดี๋ยว เพื่อน
ไป
อร่อย
นี่ดูหยุดมาแล้วเพื่อนเลย นะไอ้เดี๋ยว มาตามมากรอบไปเลยไม่ใส่ไข่นะ เอาไว้ใส่ไข่มัน เดี๋ยวดูข้าวเดี๋ยวเจอกันไปข้าวเสร็จครับไม่มีข้าวนะครับกินกับครับ เดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นวันที่ ลุยอุปสรรคแล้วก็มีความเฮฮาสนุกสนานกับเพื่อนๆนะครับ
เละหมดครับ
เละ หอยบาท
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายเด้บ๊ายบายเด้
บาย
บุยบุย
ชิบหายแล้วติดจริงไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยจริงด้วย
เฮ้ยมีคนมาช่วยพอดีว่ะ เอาตีหน้าผมแหกอีก พี่ใส่เจหนึ่งแรงๆดิพี่ เอาไว้ทำไมล้อไม่เห็นหมุนอ่ะ
เอามันไอ้หินใหญ่ โอ้ กินสมใจมึงยัง อ้าว
เหี้ยอะไรไอ้สัส
กินสมใจมึงยังเช่น เดี๋ยว
ไอ้เดี๋ยวไปช่วยเขาดันรถก่อนไอ้เหี้ย